แม่แหกแหกรวยรับทรัพย์อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองเปิดจองต้นเดือนเมษายนนี้นะครับ นี่ฮะเป็นเนื้อผงกระดูกผีนะครับ แล้วก็มีแบบไม่มีผงกระดูกผีก็มีนะครับนี่สีขาวแบบนี้ฮะจะเป็นเนื้อผงผสมครั่งนี่ จะไม่มีผงพรายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอาถรรพ์แรงครูอย่างเดียวส่วนอันนี้นะครับก็ในโทนดำๆเนี่ยในพวกก้นครกแบบเนี้ยก็จะมีผสมเนื้อผงกระดูกผีทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ด้วยนะครับนี่ถ้าเป็นโทนนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อผงกระดูกผี นี่ก็จะมีทั้งอาถรรพ์แรงครูและก็อาถรรพ์ของพรายนะครับ นี่ด้านหลังเป็นอินคู่นะครับเปิดจองต้นเดือนนะต้นเดือนแอปเขียวมาได้เลยนะฮะตามนี้นะครับนี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับแอปเขียวนะครับ ผมจะแจ้งทุกคนนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ